สวัสดีค่ะ SP Family พรพร ที่นี่คือ Mister Lee Cafe ที่สงขลานะคะ นี่อำเภอเมืองสงขลาเลยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะ ร้านจะอยู่ไปข้างหลัง ซึ่งติดกับทะเลเลย เป็นระเบียงยื่นลงไปในทะเลเลยค่ะ นี่เดินเข้ามาเรื่อยๆ นี่ค่ะ บริเวณร้าน จะนั่งบริเวณนี้ก็ได้ เป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศน่ารักค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ เมนู ก็เป็นอาหารแบบง่ายๆค่ะ ก็เลือกอาหารกันไปแล้วก็มาเปิดเมนูให้ชมกัน เหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ค่ะ เมนูของทางร้านนะคะ มานั่งตรงนี้ไม่เน้นอาหารค่ะ เน้นวิวนี้ค่ะ นั่งอยู่ ติดทะเลเลย นี่คือเจ้ามือ น้องชายกับน้องสะใภ้ค่ะ อันนี้คือทะเลของสงขลานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่น้ำที่สั่งห้าคนห้าแก้ว SP Family พรพรก็ต้องกาแฟค่ะ นี่ ซูมให้ดูเรือกันชัดๆเลยค่ะ อาหารก็มาแล้วนี่ค่ะ ประมาณนี้ เน้นมานั่งคุยค่ะ ไม่ได้เน้นอิ่ม นี่มีเรือลำใหญ่ผ่านมาพอดี อันนี้คือเรือโดยสารของ บริษัทเกี่ยวกับ น้ำมันนะคะ ปิโตรเลียมนี่แหละค่ะ น้องชายก็ไปกลับก็จะเป็นเรือประมาณนี้ค่ะ นี่ โอ้นี่คืออาหารให้ชมกันชัดๆ อิ่มแล้วก็นี่ค่ะมาเก็บบรรยากาศให้ดูอีกทีนึง
ต้นไม้
รอเจ้ามือจ่ายตังค์
อุ้ย ลืม
ก็คลิปวิดีโอนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ